สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันในรอบ ห้า วันนะครับ หลังจากที่เฮียหายหน้าหายตาไปถึง ห้า วันนะครับ ก็กลับมาแล้วนะฮะอ่าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยละกันนะฮะ กลับมาก็จะพยายามลงคลิปนะครับ เสียดายมากนะฮะที่วันที่เตะกับนิวคาสเซิลนะครับเฮียไม่ได้ ลงคลิปแล้วก็ไม่ได้ไลค์นะฮะในการที่ลิเวอร์พูลนะครับประสบความสำเร็จนะครับในการเอาบุกไปชนะ นิวคาสเซิลไปได้หนึ่งประตูต่อสองนะครับทั้งที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนเท่านั้นนะครับแม่ดูเหมือนว่าการเล่นสิบคนนี่จะเป็นการที่เล่นที่ดีเหลือเกินนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ อ่ะมาถึงนะฮะ <laughs> เราก็ต้องยอมแล้วว่าเราดูกี่รอบสำหรับเฮียนะฮะดูกี่รอบกี่รอบก็ยังสะใจนะครับโดยเฉพาะ เจอเก้นคล็อปนะครับกับภาพนี้นะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่นะมึงจุมากูจุกลับมึงกูจุที่หลังดังกว่านะจ๊ะเออ นะมันสะใจจริงๆครับยิ่งมาดูเจาะลึกๆเข้าไปนะครับมันมีความพิเศษนะครับแล้วก็มีความแยบยลนะครับในการเล่นแล้วก็การวางแผนของเจอเก้นคล็อปแล้วก็นักเตะแต่ละคนนะครับ ซึ่งรู้หน้าที่ของตัวเองว่าจะต้องทำอะไรนะครับแล้วก็ แต่ละคนพอเล่นออกมาแล้วมันหลอมรวมออกมาเป็นทีมที่ดีเลยนะครับในวันนั้นนะฮะเนี่ยวนดูหลายรอบมากตอนนั้นก็ดูอยู่ที่ญี่ปุ่นก็โอ้โหแบบ เฮดังๆนะครับแบบโอ้ยลิเวอร์พูลนะครับชนะได้นะฮะอายเขาเหมือนกันนะครับโอ้แล้วก็ จริงๆแล้วนะฮะ มา พอเล่นกันเป็นทีมแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับ นักเตะแต่ละคนพอมีความ ตระหนักรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรเนี่ยทั้งๆที่ เสียเปรียบในตัวผู้เล่นนะครับแต่ก็ทำให้ทีมเนี่ยได้เปรียบในการเล่นอ่ะเข้าใจไหมฮะในการที่เราบุกไปชนะเอาเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้หนึ่งประตูต่อสองทั้งทั้งที่โดนนำก่อนด้วยนะครับและมันเหลือตัวผู้เล่นสิบคนด้วยแถมเป็นผู้เล่นตัวสำคัญอีกต่างหากนะครับแล้วแถมผู้เล่นอย่างเช่นเทรนต์ก็โดนใบเหลืองแบบโง่ๆนะครับนะก็อย่างว่านะครับเพราะว่ากรรมการก็ตัดสินไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นธรรมดาของกรรมการอังกฤษอยู่แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียข้อดีกันก่อนแล้วกันนะฮะข้อเสียของลิเวอร์พูลนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับ จริงๆแล้วนะฮะในสิบนาทีแรกเนี่ยนิวคาสเซิลแทบจะทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าก็เกิดปัญหาเดิมๆอีกเช่นเดิมกันอีกเช่นเดียวกันนะฮะนั่นก็คือการขาดสมาธิของ แนวรับหรือไม่ว่าผู้เล่นบางคนอ่ะยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นลูกที่ทางด้าน
Okay.
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับจับบอลพลาดนะครับจากการส่งอ่าส่งลูกคืนมาให้จากโมฮัมเหม็ดซาล่าห์นะครับแล้วก็ใช้บอลเท้าใช้เท้าซ้ายนะครับจับแต่ว่าบอลหลุดไปแล้วก็ทำให้ เจ้าหนูกอร์ดอนนะครับ ลากเข้าไปยิงนะครับล่อเป้าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นั่นคือการขาดสมาธิการไม่มีสมาธิซึ่งทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเทรนต์เนี่ย การที่อ่าอยู่ในภาวะคับขันหรือว่าการที่คิดไปข้างหน้าก่อนอ่ะจริงๆเทรนต์มันก็ เป็นคนที่ครองบอลได้ดีอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะแต่มันติดประมาทไปนิดนึง อย่างเช่นลูกที่เจอกับบอร์นมัธนั่นก็ติดประมาทไม่รู้ว่ามันใช้ไม้หน้าสามฉับหรือว่า เท้าจับลูกฟุตบอลนะในการที่ทางด้านฟันไดเปิดไปให้แล้วก็จับลั่นนะครับแล้วก็โดนฉกเข้าไปแล้วก็ทำให้ เป็นต้นตอของการเสียประตูแล้วมาเจอกับนิวคาสเซิลในนัดนี้ก็ ลูกมันก็ไม่ได้มีอะไรนะส่งเข้ามาอาจจะเป็นเท้าซ้ายมันจะจับไม่ถนัดแต่ก็เฮียว่าในระดับ ในระดับแบบนี้แล้วนะฮะใช้เท้าขวาหรือเท้าซ้ายเนี่ยในการจับบอลง่ายๆมันไม่น่าพลาดนะจริงๆแล้วจับได้ทีนึงแล้วคืนหลังไปก็ยังได้นะโอ้โหแล้วก็ โดนใครไม่โดนโดนเจ้าหนูกอร์ดอนนะครับโอ้โห เด็กเอเวอร์ตันซะด้วยนะ <laughs> ไม่ต้องไปตามตูดมันเลยครับนะไม่ไม่ต้องวิ่งไล่ตามเลยดูแต่ตูดจำเสื้อมันไว้ <laughs> เบอร์อะไรจำได้เทนจำได้แน่นอนนะครับเจ้าหนู เอ่อกอร์ดอนใช่ไหมเออนั่นแหละ
Okay.
ลากเข้าไปยิงนะครับก็หมดปัญญาที่พ่อหมีอลิซงเบเกอร์จะเซฟได้นะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องนักเตะลิเวอร์พูลรวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปนะครับต้องกำชับลูกทีมนะครับว่าการมีสมาธิตลอดเวลาหรือให้มากที่สุดเนี่ยมันสำคัญมากนะครับนะจริงๆไม่ว่าจะเป็น อืมเอา ถ้าเอาหลักๆเลยวันนั้นนะคือเทรนต์พลาดแล้วก็เทรนต์ ลืมนึกไปหรือเปล่าว่าตัวเองอ่ามีใบเหลืองอยู่นะครับแล้วก็ไปโดนใบเหลืองแบบง่ายๆไม่น่าไม่น่าจะอะไรครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่กรรมการนะครับจริงๆแล้วการถ้าลูกนี้ลูกที่เทรนต์โดนใบเหลืองลูกที่อ่าทางด้านนักเตะของ อ่า นิวคาสเซิลเตะบอลทิ้งไปก็น่าจะโดนใบเหลืองเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ไงก็มันอยู่ที่กรรมกรรมการอะเนาะ แล้วก็ความสับสนนะครับในการจัดแนวรับของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทางด้าน วันไดหรือว่าโจเอลมาติปนะครับก็ดูแล้วมันเหมือนจะ
Okay.
ไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะปัญหาในการที่พอเทรนต์นะครับหุบเข้าไปเล่นด้านในแล้วมาติป อ่าเข้ามาเนี่ย มาเล่นแทนตำแหน่งแทนของทางด้าน เทรนต์ ดูเหมือนว่ามาติปเนี่ยจะครองบอลได้นะจริงๆก็ครองบอลได้แต่ว่า ความเชื่องช้าความอะไรเนี่ยมันทำให้จังหวะที่เราจะได้เปรียบกลับกลายเป็นเสียเปรียบ ไปนะครับน่ะนั่นแหละและยิ่งมาเสียแนวรับคนสำคัญอย่างเวอร์กิลฟันไดนะอ่าในลูกที่เนี่ยอย่างเงี้ยที่เสีย อ่าใบแดงโดยการที่เข้าไปสกัดอ่าคาร์ลวินสันนะถ้าไม่ใช่วินสันดิอีซักในจังหวะเนี้ยถามว่าควรเป็นใบแดงไหมจริงๆถ้าความคิดของเฮียมันก็น่าจะเป็นใบแดงอะนะเพราะว่ามันก็เป็นการสกัดโดนขาเขาก่อนแล้วก็ก่อนที่จะมาโดนบอลแล้วตัวเองก็เป็นคนสุดท้ายด้วยแต่ก็ มันก็แล้วแต่ดุลพินิจจริงๆแล้ว ถ้าเข้าข้างลิเวอร์พูลเลยก็ควรที่จะเป็นใบเหลืองก็พอนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าหลุดไปเนี่ยมันจะยังไงแต่ถ้าหลุดไปนั้นเป็นประตูแน่นอนแต่ว่า ความตั้งใจของฟันไดมันก็คงไม่ได้ตั้งตั้งใจที่จะไปเตะขาก่อนถูกไหมมันตั้งใจที่จะสกัดบอลไงเออ เออจริงๆแล้วถ้ากรรมการมันไม่ค่อยมีมาตรฐานแบบนี้ก็ใช้ เอ ไอ ในการตัดสินก็ได้มั้งสำหรับฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ <laughs> เออก็ หนึ่งอย่างครับในการสับสน การวางตำแหน่งการยืน position อ่า position ในการยืนในแนวรับของเราเนี่ยยังสับสนกันอยู่นิดนึงนะฮะ เออแล้วก็ สิ่งที่ต้องต้องพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการตัดสินของกรรมการนี่แหละมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะ อ่าเป็นมาตรฐานสักเท่าไหร่ก็ต้อง เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับซึ่งลิเวอร์พูลก็เล่นสิบคนมาสองนัดละ นัดที่เจอกับบอร์นมัธนี่สี่สิบนาที นัดนี้ที่เจอกับนิวคาสเซิลโอ้โห ชั่วโมงหนึ่งพอดีนะ รวมทดเวลาด้วยนะหนึ่งชั่วโมงพอดี สุดยอดนะแต่ทำให้ ลิเวอร์พูลได้รู้ว่าตัวเองเนี่ย ทีมของตัวเองเนี่ยควรที่จะเล่นในระบบแบบไหนมากกว่ากันนะครับนะ แต่เรามาพูดถึงข้อดีบ้างดีกว่านะฮะข้อดีนะครับอ่าโอเคหลังจากโดนนำเนี่ยก็ทำให้อ่าสมาธิของเราเนี่ยกลับเข้ามาได้แล้วก็ต้องคล็อปเนี่ยกำชับยังไงก็ได้จบครึ่งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งให้เสียลูกที่สองซึ่งมันก็มีโอกาสเสียมากๆนะจริงๆแล้วอ่ะแล้วก็ ทำให้กองกลางของเราเริ่มบีบเริ่มอะไรแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ถนัดถนีเพราะว่า เออมันฉับพลันทันด่วนไปหน่อยอ่ะเสียผู้เล่นอย่างฟันไดไปก็เอาอ่าโจโกเมสลงมานะซึ่งถามว่าทำความอ่าทำผลงานได้ดีไหมมันก็ทำผลงานได้ดีแต่ว่ามันก็ ดูติดติดขัดขัดนิดๆหน่อยๆแต่ก็ อยู่ที่ทางด้าน นิวคาสเซิลเองด้วยนะที่ไม่คมพอเองนะครับหลังจากโดนนำแทนที่ แล้วก็ลิเวอร์พูลเหลือสิบตัวด้วยนะก็ ไม่สามารถยิงประตูที่สองได้นะครับแล้วก็การที่การเสียใบแดงเนี่ยของทางด้านเวอร์กิลฟันไดมันทำให้นักเตะเนี่ยอย่างที่เฮียบอกนะครับมันกลายที่กลับมาเป็น ต้องมีสมาธิอยู่ในเกมด้วยแล้วก็ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ ไม่แย่ไปกว่าเดิมนะแล้วก็โชคดีที่ไม่เสียลูกที่สองนะจริงๆอ่ะโอ้โหอลิสันเบเกอร์นะเซฟลูกนั้นเซฟได้ยังไงนะงงเหมือนกันนะโอ้โหจ่อๆเต็มข้อเลยเออถ้าไม่ได้พ่อหมีนะไม่ได้อลิซงนะรับรอง โดนหลายลูกแน่นอนนะครับนะก็จบครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยันด้วยสกอร์นี้นะครับที่ยังโดนนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลังมาก็ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับก็ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับก็ในช่วงครึ่งแรกนะฮะก็จะเป็นกองหลังก็จะเป็นเทรนต์ก็จะเป็น เจลมาติปโกเมสแล้วก็ล็อบโบนะแล้วกองหลังก็ไอ้ตรงกลาง ก็ยังเป็นวัตรุเอนโดอยู่แล้วก็ยังเป็นแม็กกาลิสเตอร์นะแล้วก็ยังเป็นสบอตไลน์นะแล้วก็น่าเสียดายที่หลุยส์ดิอาร์นะที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะไม่น่านะครับนะถ้า อ่า ฟันไดไม่โดนไล่ออกไปเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ ทำอะไรที่ดีกว่านี้นะเรารวมไปถึงกักโปกับซาร่าก็ยังลงมาเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่มีดีอาร์ตนะฮะเพราะว่าดีอาร์ตก็ต้องถูกถอดออกไปแล้วเอาโจโกเมสนะครับลงมาแทนนะพอเริ่มครึ่งหลังกลับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเออเว้ย มันเริ่มตั้งโซนแล้วก็ บีบในแดนไม่ได้ไม่ได้บีบแบบว่า อ่าในแดนเขานะ สิบคนเนี่ยถ้าเราจะไปไล่บีบในแดนเขาเนี่ยเสียเสียเปรียบแน่นอน คล็อปวางแผนไว้ว่า มาตั้งโซนของตัวเองเนี่ยอยู่ในในแนวแนวรับของตัวเองเนี่ย แล้วก็ใช้แดนหน้าสามคนประมาณสามคนสองหรือสามคนเนี่ย ถ้ากำลังจะเถิบขึ้นมาในแดนของเราวิ่งบีบไปก่อนเขาก็จะขึ้นไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้อง ว่าวางบอลยาวบ้างต่อบอลแล้วเราก็บีบอย่างเงี้ยพอมาถึงจุดตรง ช่วงหัวกะโหลกของเราเนี่ยจะยืนแพ็กกันเยอะมากนะครับคอยดักจังหวะ นะครับแล้วก็วิ่งไล่ จนทำให้นักเตะของนิวคาสเซิลเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเกมอะไรได้ถนัดถนีแม้จะมีโอกาสยิงก็ตามแต่มันก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากซึ่งสามารถทำกันได้ดีเลยถ้าทำไมตอนสิบเอ็ดตัวมันไม่เล่นอย่างนี้วะ <laughs> พอเข้าใจไหมเออ ก็จนเป็นการที่นำมาถึงอ่า การได้ประตูการรอคอยนะการที่ต้อง เอ่ออดทนเล่นแบบอดทนแล้วก็รอคอยนะครับค่อยๆเปลี่ยนตัวตัวไหนที่เริ่มจะหมด ก็เอาออกนะครับก็เริ่มจากการเริ่มเริ่มไล่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะเอาเจ้าหนูฮาวิเอเลียตไปแทนวาตารุเอนโดนะซึ่งเอเลียตนี่ก็คือถือว่าทำบทบาทได้ค่อนข้างดีเลยนะอ่าวิ่งไล่แล้วก็ อ่าทำทำผลงานในในหน้าที่ของวาตารุเอนโดเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะบีบตำแหน่งอ่าบีบผู้เล่นเข้าไปแย่งบอลเข้าไปสกัดบอลมันด้วยความขยันของเจ้าหนูไอเด็กคนนี้อยู่แล้วอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะมีโอกาสนะอ่าแย่งบอลได้มากขึ้นนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลก็ เอ่อทำอะไรลิเวอร์พูลได้ไม่ถนัดนะจนถึงมาเอาโจต้าลงมาแทนอ่ากักโปเดี๋ยวนี้สุดยอดนะครับโจต้า ครองบอลได้นะครับจ่ายบอลดีแล้วก็รู้ว่าตัวเองจะเล่นบทบาทแบบไหนนะครับลงมาช่วยเกมรับได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะ แล้วก็สักพักหนึ่งก็เปลี่ยนเอาทางด้านเจ้าหนูคอนซ่านะครับมาแทนโจเอลมาติปอนาคตไกลเลยทีเดียวนะครับเจ้าหนูคอนซ่าดูนิ่งแล้วก็ดูเหมือนว่าจะรู้ว่าตำแหน่ง ของตัวเองต้องยืนอยู่ตรงไหนในเวลาที่จะ รับ ในเวลารุกต้องเดินขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งจังหวะไหนคอย support เพื่อนตรงไหนนะอันนี้สามารถทำได้ดีอนาคตไกลนะแล้วก็ ส่วน กองหลังในนัดต่อไปที่เราจะต้องเสีย ฟานได เราจะมองเป็นทางด้านโจโกเมสกับเจ้าหนูคอนซ่าไหมในการที่จะเจอกับแอสตันวิลล่านะก็น่าสนใจทีเดียวนะครับตอนนี้ก็มีตัวเลือกอยู่เพียงแค่นี้นะครับ โจเอลมาติปนะครับโจโกเมสคอนซ่านะครับเพราะว่าโกนาเต้ก็น่าจะไม่ฟิตนะครับแล้วก็ทางด้าน ฟันได้ยังไงก็อุทธรณ์อย่าไปอุทธรณ์เลยครับนะอาจจะโดนเพิ่มด้วยนะจริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรอาจจะมองหาถึงโจโกเมสนะครับกับทางด้านเจ้าหนูคอนซ่านะครับเสริมแกร่งหน่อยนะครับก็น่าจะดูดีนะครับถ้าไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนกันได้นะครับก็ยังมีโจเอลมาติปอยู่นะฮะ แล้วก็ถ้าให้พูดถึงบทบาทของโมฮัมเหม็ดซาล่านะที่ตอนนี้กำลังมีข่าวกับทางด้านสโมสรจากลีกซาอุอยู่นะฮะผมต้องบอกยอมรับตามตรงว่าเสียวเหมือนกันถ้าเสียบังโมไปนี่อาจจะมีผลกระทบต่อสโมสรลิเวอร์พูลค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า บังโมก็ทำให้เห็นแล้วนะครับแม้ว่าความเฉียบขาดในการยิงของเขานะครับจะลดลงก็ตามนะฮะแต่ว่าการจ่ายบอลการพาบอลการเคลื่อนที่ทำให้ตัวเองนะครับได้เปรียบคู่ต่อสู้เนี่ยมันมีประโยชน์กับยังมีประโยชน์กับลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ก็ต้องชื่นชมว่าบังโมเนี่ยอ่าเป็นผู้เล่นที่คนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลไม่อาจจะขาดได้เลยจริงๆนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือโดมินิกโซบอสไลน์นะครับโอ้โห การที่ได้เข้ามานะครับต้องยอมรับเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับแม้ว่าค่าตัวจะถึงหกสิบล้านปอนด์ก็ตามนะครับ มีทั้งความฉลาดนะครับความขยันนะครับความแข็งแกร่งนะครับแล้วแม่งก็ที่สำคัญฮะอึดเป็นม้าเลยครับพี่น้องโอ้โหวิ่งตลอดเกมนะครับ เห็นได้ว่าในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับหรือว่าเกมที่เจอกับบอร์นมัธก็ตามนะครับในเกมที่เจอกับเชลซีด้วยนะครับ เป็นคนที่วิ่งไล่แล้วก็เป็นคนที่ขยับเขยื้อน แล้ววิ่งเยอะที่สุดในสโมไอในสนามเลยในทุกนัดนะครับต้องยอมรับว่าโดมินิกสบอสไลน์นะครับยังมีทีเด็ดอีกมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไกลนะครับการเปิดลูกนิ่งนะครับ ถือว่าลิเวอร์พูลได้เพชรเม็ดงามมาแล้วนะครับอยู่ที่เจอร์เกนคล็อปจะเจียระไนเขาได้ขนาดไหนนะครับส่วนอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับก็ยังมีบทบาทสำคัญของตัวเองอยู่อยู่แล้วนะครับเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นคนที่คุมจังหวะสไตล์การเล่นเนี่ยแม้จะคล้ายคลึงกับทางด้านเตียโก้อัลกันตาร่าก็ตามนะครับแต่ ทางด้านอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับก็ดูเหมือนจะดูดีกว่าทางด้านทางด้าน เตียโก้นิดนึงนะครับด้วยการที่เขายังหนุ่มกว่านั่นเองแค่นั้นเองนะครับส่วนเตียโก้คลาสบอลไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะฮะการจับบอลการโยกย้ายตัวเองการอะไรแต่ว่าก็ มีข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับในการที่จะเสียบอลง่ายๆไปนะครับนะโอเค มาถึงตัวที่เด็ดของเรานะครับเจ้าดาวินนูนเยสนะครับโอ้โห สองนัดที่ผ่านมานี่ยิงทิ้งยิงขว้างนะครับพอมาถึงนัดนี้นี่ขอทีเดียวขอสองโป้งนะครับเข้าสองโป้งเลยนะครับลงมาแทนแกรี่อ่าแมคกาลิสเตอร์นะครับอเล็กซิสแมคกาลิสเตอร์นะครับก็เป็นฮีโร่ไปนะครับสำหรับนูนเยสนะฮะทำผลงานได้แม้ว่าจะไม่ได้มีประโยชน์ในด้าน ช่วยสร้างสรรค์เกมหรือว่าอะไรแต่ว่าเป็นคนที่หาพื้นที่ ในการที่ทำให้ตัวเองว่างอ่ะดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนั้นประกอบไปด้วยกับการที่มึงคมมาจากไหน <laughs> มึงยิงแม่นยิงคมมากๆนะครับแล้วก็ยิงมุมเดิมสองลูกเลยนะครับโอ้สุดยอดนะครับต้องเฮเฮียนี่แบบกระโดดตัวลอยดีใจเลยนะครับสุดยอดนะครับพูดถึงโดยรวมแล้วนะครับก็ ถ้าให้ให้เฮียมองนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจผิดพลาดนะครับของทางด้าน โค้ชของทางด้านนิวคาสเซิลนะครับที่ รู้อยู่แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีแค่สิบตัวเนี่ยแต่ก็เกิดความกลัวว่าลิเวอร์พูลมันจะโต้กลับแล้วมันจะได้ประตูเลยอะไรประมาณนี้แต่ถ้า นิวคาสเซิลเล่นในบ้านแล้วยังเล่นแบบกลัวแบบนี้นะครับ ไปเล่นกับทีมอื่นเนี่ยอาจจะแพ้แบบนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าการที่ทีมที่เหลือสิบตัวแล้วรอโต้จังหวะแล้วก็ถ้ามันคมๆแบบนิวลิเวอร์พูลเนี่ยมาทางด้านนิวคาสเซิลมีโอกาสเสียประตูเยอะมาก ถ้าจริงๆแล้ววันนั้นนิวคาสเซิลนะครับตัดสินใจใส่ตัวรุกแล้วบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลอย่างบ้าคลั่งนะครับรับรองลิเวอร์พูลไม่มีแต้มกลับมาจากทางด้าน เซนต์เจมส์ปาร์คแน่นอนนะครับนะครับไม่มีแต้มแน่นอนเฮียมั่นใจเพราะเฮียทำใจตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วว่าอาจจะไม่ชนะนะครับแต่ในนาทีที่แปดสิบห้าก็มาได้ประตูตีเสมอแล้วก็นาทีที่เก้าสิบบวกสองมาได้ประตูแซงนำแล้วก็จบเกมคว้าชัยชนะไปได้นะครับก็ต้องยอมรับว่า ลิเวอร์พูลสุดยอดจริงๆต้องปรบมือให้นะครับนะดีใจด้วยนะครับสำหรับสาวกลิเวอร์พูลอย่างเฮียแล้วก็สาวกลิเวอร์พูลสำหรับทุกๆคนใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็แสดงออกมานะครับส่วนความคิดเห็นของเฮียในวันนี้แล้วก็ที่ดูจากวันนั้นนะครับต้องยอมรับตามตรงเลยว่า ลิเวอร์พูลเล่นเหมือนสิงโตนะครับที่คอยจะล่าเหยื่อนะครับโดยต้อนไปเรื่อยๆแล้วก็จ้องตะปบด้วยความเด็ดขาดของสโมของนักเตะลิเวอร์พูลที่มีความเฉียบคมกันอยู่แล้วนะครับนะขอปรบมือให้สิบกระโหลกเลยแล้วก็ขอชื่นชมอาริซงเบเกอร์นะครับที่ช่วยละทีมเราได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับไม่ได้พ่อหมีนี่รับรองลิเวอร์พูลไม่มีแต้มนะครับถ้าไม่ได้นูนเยสเราก็ไม่มีแต้มนะครับแล้วถ้าไม่มีเจอร์เก้นคล็อปไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลในวันนั้นที่ลงไปเล่นช่วยกันเล่นนะครับรับรองว่า สาวกลิเวอร์พูลอย่างเราไม่มีความสุขแน่นอนครับนะแพ้โดยที่ มีผู้เล่นเพียงสิบตัวนะครับแต่วันนั้นเราชนะผู้เล่น ของนิวคาสเซิลที่มีมากกว่าเรา และคว้าสามแต้มสำคัญนะครับเราก็ตอนนี้อยู่อันดับสี่ สุดยอดนะขอปรบมือให้เดี๋ยว เฮียก็จะกลับมาทำแบบเต็มตัวได้อีกในไม่ช้านี้นะครับตอนนี้ก็ อยากมาเจอเพื่อนๆแม้ว่าจะช้าไปหน่อยนะครับแต่ก็คงไม่เป็นไรเนาะวันนี้ยังไงก็เข้ามาดูกันแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับแม้จะช้าไปหน่อยแล้วกันนะไม่เป็นไรส่วน เสื้อนะครับใครได้รางวัลเดี๋ยวเฮียจะไปสรุปนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้ทำตามกติกาที่เฮียบอกนะครับก็เอาไว้เป็นกิจกรรมหน้ากันละกันเนาะแล้วก็มา ว่ากันใหม่นะครับเสื้อไม่ไปไหนอยู่แล้วนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับโอเคครับวันนี้เฮียก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ